สรุปหนังสือ เป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ เป็นหนังสือที่ให้กำลังใจ คนที่มีบุคลิกเงียบขรึม และช่วยเปลี่ยนมุมมอง ต่อความเงียบว่าเป็นจุดแข็งที่สามารถสร้างความสำเร็จได้ในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การพัฒนาตัวเอง หรือการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น ประเด็นสำคัญของหนังสือเล่มนี้คือ 1. ความเงียบคือจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อน คนเงียบมักถูกมองว่าไม่มั่นใจ แต่แท้จริงแล้วพวกเขามีความลึกซึ้ง สุขุมละเอียดอ่อนในมุมมองและการตัดสินใจ ความเงียบช่วยให้มีเวลาคิดก่อนพูด และลงมือกระทำ ซึ่งเป็นจุดเด่นในสถานการณ์ที่ต้องการความรอบคอบในโลกที่มักให้ความสำคัญกับคนพูดเก่ง คนเงียบสามารถสร้างความแตกต่างได้ ด้วยวิธีที่ไม่เหมือนใคร 2. คุณสมบัติเด่นของคนเงียบคือการฟังอย่างลึกซึ้ง คนเงียบมักตั้งใจฟังและเข้าใจความต้องการของผู้อื่นได้ดี ซึ่งช่วยให้พวกเขาสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพและความไว้วางใจ พวกเขามักจะใช้เวลาไตร่ตรองและพิจารณาในเชิงวิเคราะห์ จึงสร้างผลงานที่มีคุณภาพ และมีความน่าเชื่อถือ เพราะความสงบเสงี่ยมทำให้คนเงียบดูเป็นผู้ใหญ่ มีความมั่นคง และเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้าง ด้วยการทำงานในพื้นที่ส่วนตัว คนเงียบสามารถดึงความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการออกมาได้อย่างเต็มที่ 3. ความเงียบในชีวิตการทำงาน คนเงียบสามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ เพราะพวกเขามีความสามารถในการฟังและตัดสินใจโดยปราศจากอคติการทำงาน ไม่เร่งรีบจึงมักสร้างผลลัพธ์ที่มั่นคง และยั่งยืน คนเงียบมักจะเป็นคนที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาซับซ้อนได้ดี เพราะพวกเขามองปัญหาอย่างรอบด้านก่อนลงมือ นอกจากนี้คนเงียบยังเหมาะกับการทำงานในตำแหน่งที่ต้องใช้สมาธิสูง เช่น งานวิจัย งานวางแผน หรือการพัฒนากลยุทธ์ 4. ความเงียบในความสัมพันธ์คนเงียบมักสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เพราะพวกเขาใส่ใจรายละเอียดของคนรอบข้าง และแสดงความเข้าอกเข้าใจด้วยการฟังอย่างตั้งใจ ช่วยให้ความสัมพันธ์มีความเข้าใจกันมากขึ้น ลดความขัดแย้งที่เกิดจากการสื่อสารผิดพลาดในความสัมพันธ์เชิงลึก เช่น คู่รักหรือครอบครัว คนเงียบสามารถเป็นที่พึ่งทางอารมณ์ที่มั่นคง และช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัยให้กับอีกฝ่ายได้ 5. การใช้ความเงียบให้เกิดประโยชน์ สร้างจุดเด่นในแบบของตัวเอง พูดให้น้อย แต่พูดให้ตรงประเด็น และเน้นการสื่อสารที่มีคุณภาพ ใช้ความสงบในการแก้ไขปัญหา การไม่ตอบสนองทันทีช่วยลดความผิดพลาด และทำให้เรามีเวลาคิดหาวิธีแก้ไขที่เหมาะสม คนเงียบมักชอบอยู่คนเดียว การใช้เวลานี้ให้เกิดประโยชน์ เช่น การเรียนรู้สิ่งใหม่ การพัฒนาทักษะ หรือการวางแผนเป้าหมายชีวิต สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ ดึงศักยภาพในแบบของตัวเอง เลือกทำสิ่งที่สอดคล้องกับบุคลิก เช่น การเขียน การทำงานสร้างสรรค์ หรือการวางแผนที่ต้องการความรอบคอบ แนวคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ คือ 1. การยอมรับตัวเอง หนังสือเล่มนี้ เน้นให้คนเงียบยอมรับตัวเองในแบบที่เป็น และเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนพูดเก่ง หรือคนที่มีบุคลิกเปิดเผย การตระหนักว่าความเงียบเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน ช่วยเสริมความมั่นใจ และลดความกดดันในการเข้าสังคม 2. การใช้จุดแข็งของความเงียบ มองความเงียบเป็นข้อได้เปรียบ เช่น การใช้เวลาไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับมาตรฐานของสังคม แต่ให้ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการสร้างความสำเร็จ 3. การพัฒนาทักษะการสื่อสาร แม้คนเงียบจะไม่ถนัดการพูด แต่การฝึกพูดอย่างตรงประเด็นและชัดเจน ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือและเพิ่มโอกาสในชีวิตการทำงาน การเลือกเวลาที่เหมาะสมในการแสดงออก และการใช้ถ้อยคำที่มีน้ำหนัก จะช่วยให้คุณโดดเด่นโดยไม่ต้องพูดให้มากนัก แนวคิดสำคัญของหนังสือเล่มนี้ เน้นให้คนเงียบเห็นคุณค่าในตัวเอง และเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่พูดเก่ง หรือเข้าสังคมเก่ง ความเงียบไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จ แต่กลับเป็นข้อได้เปรียบที่ช่วยสร้างผลงานที่มีคุณภาพ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และชีวิตที่มีสมดุล หากคุณใช้ความเงียบอย่างเหมาะสม มันจะเป็นพลังที่ช่วยให้คุณโดดเด่นได้อย่างยั่งยืน ข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ คือจงยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เหมือนคนอื่น ใช้จุดแข็งของความเงียบ ความสงบและความลึกซึ้งเป็นพลังที่คนอื่นอาจไม่มี สร้างความมั่นใจในแบบของตัวเอง ความสำเร็จไม่ได้มาจากเสียงดัง แต่มาจากความมุ่งมั่นและความตั้งใจ พัฒนาความสมดุลระหว่างความเงียบและการเข้าสังคม แม้จะชอบความสงบ แต่การปรับตัวเพื่อเข้าสังคมในบางโอกาส ก็ช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆได้ หนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเข้าใจตัวเอง และใช้พลังของความเงียบเพื่อพัฒนาชีวิตในทุกด้านอย่างมั่นใจ ขอบคุณทุกการรับฟัง อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข้อมูลดีๆในตอนต่อไปนะคะ